สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเมยอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งเป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยและเมียนมา ที่แห่งนี้มีโรงเรียนที่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองนั่นก็คือโรงเรียนชุมชนบ้านท่าสองยาง โรงเรียนแห่งนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของทักษะวิชาการด้านศิลปะ นักเรียนมีความสามารถพิเศษในการวาดภาพระบายสี ซึ่งไปคว้ารางวัลต่างๆเยอะแยะมากมาย เราไปติดตามรับชมกิจกรรมดีๆเหล่านี้พร้อมๆกันเลยครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านท่าสองยาง ตั้งอยู่ในอำเภอท่าสองยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง บริบทโดยรวมเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ ติดแม่น้ำเมย ชายแดนระหว่างประเทศ เมียนมากับประเทศไทยนะครับ นักเรียนที่นี่เป็นนักเรียน คนไทยปากยอนะครับเป็นชาติพันธุ์ แล้วก็เปิด ทำการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลสองถึงมัธยม ปีที่หกนะครับส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะใช้ภาษา กะเหรี่ยงเป็นภาษาหลักนะครับ ดังนั้นโรงเรียนเราก็เลยมี การสร้างโอกาสให้กับนักเรียนทางด้านวิชาการ ด้าน ทักษะชีวิตและก็ทักษะอาชีพ โดยการปรับปรุง หลักสูตรเพื่อให้เข้ากับบริบทของตัวนักเรียนเองแล้วก็ ของชุมชนนะครับ การสร้างสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิด งานต่างๆขึ้น แล้วก็รวมไปถึงการสร้างทีมงานของคุณครู เพื่อให้เขาได้ถอดบทเรียน เพื่อให้เกิดหลักสูตรใหม่ๆ และสามารถจัดขบวนการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดเรา เราต้องการให้กับคุณครูที่สร้างทีมแต่ละทีมเนี่ยวางเป้าหมายวางเป้าแห่งความสำเร็จไว้กับตัวผู้เรียน คือเราจะทำยังไงก็ได้ว่า ขบวนการที่เราจะจัดเนี่ยให้เกิดกับ นักเรียนเนี่ยได้ทั้งทักษะทุกอย่าง ศิลปะเป็นงานที่ทำให้เด็กๆมีสมาธิ นะครับโดยเฉพาะคนที่เขาใฝ่ รู้ใฝ่ เรียนที่จะเรียนทักษะเนี่ยเขาจะมีสมาธินะครับ แล้วก็เกิดงานต่างๆ ไปมีผลงานทางด้านการไปประกวด ในระดับภาคระดับประเทศหรือสโมสรต่างๆนะครับ ทำให้เด็กๆเหล่านี้มีทักษะ มีรายได้ให้กับเด็กๆนะครับที่จะจุนเจือ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดกับเด็กกลุ่มนี้นะครับ แล้วผลงานตัวเขาเอง ก็จะทำให้เขาอะสามารถไปสร้างเป็นพื้นฐานอาชีพหรือเรียนต่อได้
การที่นักเรียนนะคะมีใจรักในด้านศิลปะค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขามีความที่จะมีความตั้งใจที่จะ สร้างและก็ฝึกฝนตนเองในด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ ครูก็จะเลือกจากนักเรียนที่มีใจรักค่ะ เมื่อได้นักเรียนที่มีความต้องการในด้านศิลปะแล้ว ก็จะเป็นในการฝึกฝนค่ะ การฝึกฝนของงานศิลปะนะคะต้องใช้ความมีวินัยนะคะ ความอดทนในการฝึกฝน เพราะ เป็นงานที่ต้องฝึก ซ้ำๆนะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญ เกิดทักษะนะคะ ในด้านศิลปะ วิธีการคัดเลือกนักเรียนก็คือเรื่องที่หนึ่งคือการมีใจรักค่ะ สองคือนักเรียนที่มีความขยันอดทนค่ะ จากนั้นครูก็จะนำเด็กนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ มาฝึกฝนนะคะ ให้เกิดทักษะให้เกิดความชำนาญในด้านศิลปะ คือการทำซ้ำทำย้ำนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จากนั้นก็จะหาเวทีนะคะ ให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพ เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ แล้วก็นำความรู้ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้รับจากภายนอกนะคะ เข้ามาปรับใช้ ในงานในห้องศิลปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูและนักเรียนนะคะ ปรับปรุงแก้ไข เทคนิควิธีการไปเรื่อยๆนะคะทำให้ กลุ่ม ชมรมศิลปะของเรานะคะ เกิดเป็นผลงานที่ประจักษ์แล้วก็ได้รับรางวัลมามากมายค่ะ
สิ่งที่ได้จากศิลปะก็คือ ได้ ค้นหาตัวเองที่เป็นตัวเองและเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบครับทำให้ มีรายได้ ในช่วง วันหยุดครับ แล้วก็สร้างรายได้กับครอบครัวได้ครับ จากความรู้ที่ได้นะครับ ก็จะนำไปทำเป็นอาชีพครับนำไป ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นงานอดิเรกครับ ที่ผมฝันไว้ก็คืออยากกลับมา พัฒนามาสอนกลับมาที่บ้านเกิด ตัวเองครับ
ศิลปะให้ทักษะให้ประสบการณ์ต่างๆค่ะสำหรับที่หนูได้ไปแข่งคือหนูได้ประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ได้ ความสามารถมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ หนูคิดว่าหนูจะไปแบบสายนี้โดยตรงค่ะไปเรียน ต่อยอดสูงขึ้นแล้วก็กลับมาทำอาชีพที่หนูชอบในด้านนี้ค่ะ
ศิลปะให้ทักษะผม ให้ผมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีรายได้ระหว่างเรียน แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว ผม นำความรู้ที่ได้ฝึกฝนและ พัฒนาตัวเอง และจะนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเป็นอาชีพครับ
ผมเชื่ออยู่เสมอว่า ศิลปะสร้างคนได้และศิลปะเนี่ย ขัดเกลาคนให้มีคุณธรรม ทำให้จิตใจของคน เป็นคนดีและอบอ้อมอารีมองแบบนี้อยู่เสมอ จึงสนับสนุน และก็วาดหวังไว้ว่าเด็กที่เนี่ยจะใช้งานศิลปะ เป็นการสร้างเกาะให้กับชีวิตเขาในอนาคตข้างหน้า ถึงไม่ได้ทุกคนแต่ก็ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะเราคือชุมชนท่าสองยางเราจะสร้างคุณภาพให้กับเด็ก ที่อยู่ชายขอบนี้ให้มีคุณภาพและดำรงชีวิตอย่างมีความสุข